ให้เจ้าของสูตร
อ๋อสวัสดีจ้าย่าค่ะสวัสดีค่
ให้
ได้ยินค่ะ
ะ
เจ้าของ
ตั้งกล้องไว้
เดี๋ยวหนูรู้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเรา
ทำหัวแหลม
ให้เจ้า
ใช่ไหม
ของ สูตรมาทำ
ทำหัวแหลม
สวัสดีค่ะป้าออน วันนี้
ทำข้าวต้ม
ทำขนมไว้ไปทำอะไรคะเนี่ย ใส่บาตรหรือยังไง
เช็ดหรือยัง
ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตายแล้วปันนี่เนาะได้อย่างเงี้ยเลยค่ะ
มาดูนะคะฝีมือป้าออน
นี่นะ
เอานะคะ
เดี๋ยวจะรอ
นะ
โอ้ยกล้วยยาวโพด
ดู
พอยาว
นะ
เออมันยาวเนาะย่าเนาะ
ตัดเอาบ่วงตัด
เออตัดครึ่งนึง
เดี๋ยวให้ป้าออนทำให้ป้า
ครึ่ง
นี่นะ
ออนทำสูตรป้าออน
เออ
ก็ไม่ต้องนั่นหน่อยนี่ไง
สูตรป้าออนจ้ะ
เราก็
ทำแบบนี้เนาะ
นี่
นี่ไง
จ้ะ
เหมือนที่เขาห่อขายนะเนาะ
ทอดถั่ว
มันก็ไม่ได้ยากอะไรห่อข้าวต้มเฉยๆเนาะ
อ๋อข้าวต้ม
เราก็เอาแบบว่าจะเอาใหญ่เอาน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ใบตองไง
อ๋อ ถ้าอยากให้น่ารักก็น้อย
ก็ใบตองเรามันอยู่ที่ขนาดใบตอง
โอ้ย
โอ้ยมันไม่เป็นแล้วนะจ๋า
ด้วย มันอยู่ที่ขนาดใบตองเราด้วยนี่เห็นไหม
เออ
เนี่ย
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
กำให้มันแน่นๆแล้วมันก็ห่อได้แล้ว
ๆอ๋
โอเคโอเค
กำให้มันแน่นๆเนี่ย
อ
เอาใหม่เออ
หน้าก็
ให้มันแน่นๆ
ห่อบ่เป็นเด้ยากก็ได้
จุด
ยาก็ได้
เนี่ยเห็นไหม
ห่อโลด
อ๋อจุด
จุด
จุด
มาจุดค่ะ
อ้าวมา
ลืมเอาไม้มานั่นน่ะ
เพราะว่าคนที่เขาเชี่ยวชาญนี่จะง่ายนะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะคะเสร็จนะคะแต่
ลืมเอาไม้มา
อืม
ถ้าคนที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ก็นะคะจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะเหมือนพี่นัทนะคะเหมือนหมกหน่อไม้
โอ้ยตองข่อยก็คือสิแตกแล้วบัดนี้
ไม่เรายังไม่รู้จังหวะเดี๋ยวก่อนเรายังไม่รู้จังหวะ
อ๋อ ยังไม่รู้จังหวะ
เรายังไม่รู้จังหวะ
นี่นะคะก็มี
เราก็
แบบว่า
จุดนะ
ย่าชิ
บีบเอานะแต่ว่า
บีบให้มัน
บีบให้แน่นเนาะ
บีบให้แน่นๆแล้วมันก็ห่อได้แล้ว
จะได้ออกมาสวย อ๋อ แบบค่อยเคยแบบห่อแต่แหลมๆนะป้าออน
เนี่ยห่อ
อันนั้นมันหนมเทียน
อ๋อไม่แบบห่อแบบอีกแบบหนึ่งไหน
นั่นแหละมันห่อได้หลายอย่าง
พี่นัท อ๋อใช่
เนี่ยก็ได้ชิ้นหนึ่งแล้ว
อ๋อ
อ๋อนะคะนี่
นะ อ๋อแบบนั้นเนาะ
นี่ จ้ะ
อ๋อจ้ะนั่นแหละมันไม่งาม
ขนาดนี้นะคะ
มันไม่งาม
ค่อยห่อนะมันบ่งาม
อ๋อได้แล้ว
อ่ะดูย่าพาของย่าพา
ก็ให้มันแน่นๆนะให้มันแน่นๆก็บีบได้แล้วนะ
แน่นๆ ให้มันแน่นๆเอาแล้วก็
นั่นแหละห่องั้นแหละ ง่ายๆไม่ได้ยากเลย
ถ้าไหนไม่สวยก็ของป้าออนนะ
ปอกกล้วยใส่ปากก็ยังง่ายยังยากกว่านะคะ
อ๋ออันนี้ นี่ของย่าพาสวยนะ
อันนี้ค่ะนะคะใส่ต้มมัดนะคะ
นี่นะคะ
ย่าบอกเด็ดเด็ดนะ
สวยไหม
สวยสวยจะ
นี่นะ
สวยสวย
ย่า
ของพี่นัทกำลังห่อนะคะ
สวย
ไม่ต้องหน่อย
แบบย่าทำบ่อยเนาะ
ดูสิของย่า ของย่า
แล้วดูของย่าชิ
ของย่าชีวันนั้นน่ะ
ของย่าอาชี
อันนี้ของใคร
นี่ไงของย่าอาชีอันนี้ของย่าพา
อ๋อของย่าชี โอ้นะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวดูของป้านัทบ้างนะ
อันนี้ของป้าออนใช่ไหม
ของป้าอ่อน
ของป้าออนแต่ของพี่นัทยังไม่ได้เลยอ่ะมันยาวเนาะย่าเนาะ
นะคะ มาดูนะคะ
เขาบอกว่าตอนห่อนะคะใครสวยต้องทำสวย
ใช่
อ๋อแบบนั้นบ่
แสดงว่า เราไม่สวย
อ๋อนะคะ
เราไม่สวย
เราไม่สวยนะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปลองห่อกับเขาดูนะคะ FC
มาห่อได้นะคะห่อได้นะคะ
จ้า เดี๋ยวช่วยห่อนะคะจะได้เสร็จเร็วๆ
ห่อไม่ยากนะกล้วยนะ
ตะมุตะมุ
โอ้ยห่อไม่ยากนะคะห่อข้าวต้มห่อง่ายๆนะคะห่อง่ายๆนี่
ตะมุตะมิตะปุตะปิจ้า
นะคะ
นะคะ
มันยาวเราก็ตัด
จ้า
อันนี้ถ้าบ้านค่อยนะเขาจะเรียกข้าวต้มผัด
นะพ่อ
ข้าวต้มผัดนั่นแหละนี่
อ๋อข้าวต้มผัดเหมือนกันใช่ไหม
นี่นะคะ
นี่ค่ะข้าวต้มผัด
เหมือนกัน
นะคะก็
ดูป้าออนนะคะนี่ครับนี่นะคะ
ทำมาจากข้าวเหนียวดำเนาะโอ้ยสีน่าอร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยยาพาชำนาญ
FC
จ้า
นี่อันนี้ของหนูมีกล้วย
รอดูว่า
ข้าวเหนียวขาวกับดำแต่ว่าผสมกันดำเบิด
อ๋อเอาใช่เราแค่มาหมาผสมกันเนาะ
นี่
ดำเบิด
เอาข้าวดำด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวสีขาวนะหมาผสมกันก็เป็นสีดำหมดนะคะ
ให้มันแน่น แค่นั้นเอง
จ้า
อ๋อนะคะสูตรป้าออนทำ
นี่นะก็ให้มัน แน่นๆนะเราก็ห่อได้เออกำให้มันแน่นๆ
ให้มันแน่นๆให้มันแน่น
ใช่
บีบให้มันแน่นๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ๆนี่แหละนี่แหละนี่แหละย่าจะเฮียนเอาได้วันนี้ย่าว่าย่าจะเฮีย
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ม้วนหัว
นเอา
แบบนั้นเนาะ
เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ง่ายมาก
เนี่ยเห็นไหม
เราก็ม้วนหัว
อ่าจ้าจ้าจ้า
มันง่ายๆนะคะปอกกล้วยเนี่ยยังยากกว่านะคะเนี่ย
ปอกกล้วย
ปวกกล้วยเข้าปากนะคะ
โอ้
แต่ตอนนี้ปวกกล้วยไม่เข้าปากแล้วค่ะ
บอกกล้วยยังยากกว่านะคะป้าออนบอกว่า
ปอกกล้วยยังยากกว่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมอ
นะโอ้
โอ
หนูไปหา
ย
้
ไม้มาจิ้มอยู่แต่ว่าหนูกำลังหาไม้อยู่นะก็เอาไม้มาจิ้มจิ้มหัวมันให้มันลงหน่อยมันจะได้เร็วๆนะ
ใช่
อืม
เออข้าวเนี่ย
ต้องเอา
โอ้ยนะคะ
ก้านกล้วยใช่ไหม
เอาละค่ะ
เออใช่ย่าใช่ใช่ก้านกล้วย
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย
ย่าเออเอามาจิ้มจิ้มมา
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าไปเอาก้านกล้วยมาให้
แบบว่าให้
อ๋อ
ทางให้มันลงอ่ะนะเออเนาะเว้าได้หรอกเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ให้เข้าทุกมุมทุกมุมเนาะ
ได้
แม่นค่ะแบบว่าให้ทางให้มันลงแล้วมันก็
อืม
แน่นไง
อ่า
เอาเหมือนแหนมเลยค่ะ
เออ บ่ต้องใส่มือบีบยากมันก็สิบ่ได้เสียเวลาเฮานะเออ
เอาเหมือนแหนม เอาโลด เหมือนแหนมเลยอะ
ไหนมีดเราเมื่อกี้นี้
ตอนนี้ป้าออนไปหากำลังไปหาอยู่นะย่า
ใส่มีดถ้าไปใส่
เอาโลด
กล้วยก้อนกล้วยย่า
บางหนึ่งหันเดซัน
จ้าจ้า
มอง
นี่เดี๋ยว
ย่าจะไป
ได้อะ
เอาใบกล้วยนี่
หาให้
ก้านกล้วยเอาไปมาตายเอาก้านกล้วยมาไป
ก้าน
จังว่าใส่มีดถ้าบางหนึ่งหัน
เอามีดมาไป
อยู่นี่เนี่ยมีดอยู่ในกล้วยนะ
มีดอยู่กล้วย
ก็มีดก็อยู่ในกล้วย
มีดก็อยู่ในกล้วยกล้วยก็อยู่ในมีดนะ ตอนนี้ค่ะ
โอ้ยพี่น้องประเทศไทย
ติดโท ติดทอดประเทศ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เอ้ยย่าเอ้ย
อย่าเอ้ย
เดี๋ยวจะลองดู
ย่าอาชีเอ้ย
อย่าชี้เอ้ย
ไปกล้วยร้ายเพราะว่ามัน
บ่เป็นแท้เนาะ
กล้วยมันยาวหลายโพด
เจ้าบ่คือยังบ่เป็นแท้
ขอลองสักห่อ
นี่ราคานี่ราคาห่อเลยนี่อ่ะ
ลองห่อสักห่อนะ
ห่อเลยค่ะ ห่อเลยห่อเลยซอยกันผลไม้ละมือมันสิได้สะมันสิได้แล้วเร็ว
ๆจ้า
เอาอันนั้นเอากล้วยเอาหยังก็ก้านกล้วยมาตอกลง
ก้านกล้วยมาตอก
แมนแมนแมนก้านกล้วยเด้อมาตอกลง
ห่อกล้วยเลยนะคะห่อกล้วย
เดี๋ยวให้น้าตายไปเอามาอยู่
จ้า
ปอกกล้วยยังง่ายอีกนะป้าออนบอกว่า
แมนปอกกล้วยยังงันยาก
ยังยากโอ้
ยังง่ายกลัวเนาะโอ้ยเว้าผิดแม่พ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้
เออน้องว่าพิษแล้ว
ผิด
ยเนาะเว้าไม่เว้าผิดเด้อค่ะเว้าผิดเว้าไม่เนาะ เนาะเนาะเว้าผิดเว้าไม่เด้อค่ะ
เอาเหียเหียเหีย
มันหายหมดแล้ว
เอาเหีย แน่นขนาด
เอาอันก้านกล้วยมาตอกตอกแล้วมันก็แน่นนะ
ไหนลอง
ใช้ได้ไหมป้าออนเนี่ยแบบนี้บอก
แม่นนั่นแหละค่ะแม่นแบบนั้นแหละค่ะให้มันแน่นๆก็ถือว่าโอเคละค่ะ
โอ้ ไอ้ให้แน่นกว่านี้เนาะ
โอ้ยย่าชีเอ้ย
ค่ะ
เนี่ยได้แล้วนะคะ FC
ได้สามห่อ
ยา
ลอง
จาก
ชี
ก่อนนิดนึง
ของย่าชีจากของย่า
ฮะ
นี่ค่ะ
ชี
เออนั่นล่ะ
ยาชีได้3 ห่
ได้สามห่อแต่
อย่าเอาหนูได้ขนาดเนี้ย้
โอ ยค่ะมันหมูกับบ่คือหมูเถอะนะย่าชีเอ้ย
ป้อมป้อม อ่ะ
เดี๋ยวลอง
เอาเนี่ยได้แค่เนี้ยพอแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนหมูจ้า
อ๋อใส่ถั่วด้วยอู้เป็นสีเสียบ
จ้ามีถั่วด้วยนะคะ
ใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่ว
อ้าวร่วมแรงร่วมใจกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะเด้
เดี๋ยวลองตูด
มาตุ้มมา
อ
หน้าตายเต็มกล้องไว้หมดนะ
หุมใน FC ทุกท่านนะ
มาห่อเข่าเด้อค่ะเด้อมาห่อข้าวต้มเด้อไปบ้านกกอกเอ้ย
ขยับก่อนเด้อ
เดี๋ยวเราจะดูใครว่าใครสวยหรือไม่สวยต้องดูจากการห่อนะอ่ะเอาน้าต่ายน้าต่ายน้าต่ายก่อน
เดี๋ยว รอ
รอก่อนเดี๋ยวน้าต่ายอ่ะ
ลุ้นก่อน
เจ้าของสูตรก่อนแล้วกันอ่ะ
เอา ไหนละมีดเอามาผ่าเนี่ยผ่าครึ่งนี่นะมันใหญ่กว่ามันใหญ่เกินไหนละมีดน้องตาย
น้าต่ายอ่ะ
พูด เอาไปไว้
บอมันจะได้ตอกกันหลายๆซอยกันตอกหลายๆนั่นนะ
อ๋อสิโถ อ่ะดูย่าชี้แล้วกัน
เฮ็ดอันนี้บ่แนวนี้บ่
เออตอกมันลงยังสั่นแล้วก็พับหางมันน่ะ เอาเนี้ยเอาเนี้ยมาสั่นมาใส่ง่ายอีก
เราได้แล้วสองห่อนี่นะคะ
นี่นะพ่อเรียกเลย
ก็ฝีมือใกล้เคียง
เนียนค่ะ
ย่า
ได้ไหม
จะ
โอเค
ได้ไหม
พิถีพิถันนะเพราะว่า
ได้ไหม
โอเค
ย่าทำไม่
โอเคโอเค
เฮ้ย
เป็น
อันนี้เด้อ
เหมือนแหนมเลยเนาะ
เหมือน
ใช่
ไงก็เหมือนแหนมนะคะ
เหมือนแหนมเพราะว่าห่อแบบนี้เหมือนแหนม
นี่โอเคไหมโอเคไหม
โอเคค่ะโอเค
โอเคเนี่ย
นี่
ไงก็ยอม
เอา
เรียบร้อยนะคะ FC
โอ้ยมันบ่ขึ้นแต่ของข่อยมันแปะแอมเงียบ
แปะเนี่ยเหมือนหมอกหน่อไม้บ่ย่า
มันเป็นอะไรยะแปลมันแบบ
จ้า มันแปะแอมเงียบมันบ่ขึ้นจ้ากล้วย
ลองมาขึ้น
ตอก
กล้วยใหญ่โพด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูพี่นัทห่อมาอ่ะ
จ้า
ไม่สูตรของค่อยนะค่อยแบบเคยแบบนี้เดี๋ยวจะลองให้ดู
นะ มันต้องครึ่งหนึ่งเนาะยาเนาะแต่ไม่จะ กล้วยมันยาวโพด
กล้วย หอมมึงเนาะ
ดูนะ
หอมมึงดูใครพัดสิสวยก็กันบาดนี้เอ้าย่านี่แหละบ่
โอ้ย
เอา
งาม
เดี๋ยวเขาก็แกะ
แต่ว่าตรง
นี่เด้อแนวตอก
คือเก้า
สั้นเนาะตรงมันสั้นเหรอ
ให้มันแน่นๆเด้อนี่เด้อคุณนัทเนี่ยดูจะป้าออนเอาตอกให้มันแน่นๆเนี่ยแล้วก็จะพับหัวลงเลยนี่นะคะ
อ๋อตอกแน่นๆนี่ แล้วก็ตอกแน่นๆนะ
วิธีทำให้มันแน่นๆนะคะ นี่นะคะทำนี้นะคะ นี่นะคะ
อ๋อตอกแน่นๆอย่างนี้
จะได้ออกมาสวยเนาะ
นั่นแล้ว
นะคะ
แล้วก็
เสียวงามสำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาน่ะ
แล้วก็จับ มานั่นนั่น
แม่เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่ล่ะนั่นน่ะ
ตอกมันงามๆ
อ๋อ
อ๋อจ้า
เอาไปนะ มาพี่นัททำมั่ง
แกะบังดูโอ้
เฮ้ยทำกับข้าวไม่ยากหรอกเนาะทำอย่างนี้มันจะไปอะไรเนาะ ลองดู
เนี่ยโอเคนี่นะคะ
โอเค เคก็เค
นี่ โอเคแล้ว
โอ้ยพี่น้องป้องไป
พี่น้องบอกไป
นี่ ของค่อยนี่ผ่านแล้วได้นี่
ย่าเดี๋ยว ย่าชี้ถึงก็ร้องอะไรนะย่า
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
พี่น้องป้องไป
ย่าชี้ถึงก็ร้อง
ก็มาทานข้าว
ผ่านแล้วได้นี่ผ่านผ่าน
พี่น้องป้องไป
ฝากกดไลค์
ต้มนะคะ
น้าตาย
กดแชร์
ด้วยกัน
ผ่านไหม
กด
ข้าวต้ม
ผ่านไหม
ติดตาม
ผัดนะ
โอเคผ่าน
กด
คะ อย่าลืมกดไล
นะคะขอบคุณ
ผ่านไหมแม่
ค์กดแชร์ให้
ค่ะสวัสดี
ผ่าน
ด้วยนะค
ค่ะ
ค่ะนะ
ะ
เดี๋ยวดูของพี่นัทบ้างนะพี่น้องป้องไป
จ้า พี่น้องป้องไปไทยแลนด์
โอ้
พี่น้องป้องป่าย
ยย่าถึงก็เอ่ยถึงพี่น้องไทยแลนด์เลยเด้อ
พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปไทยแลนด์บัดนี้
พี่น้องป้องป่ายป้องแปะ
ป้าจะเจอเลย
นี่
อ่ะเดี๋ยวไปลงคลิปแล้วก็มาห่อด้วยนะ
สำหรับ
จ้าจ้าจ้ามาช่วยกันนะคะ
จ้าจ้าจ้า
สำหรับของน้าต่ายเมื่อกี้นี้นะคะ
จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ตรงนี้ก่อน
ผ่านเพิ่นว่าผ่านอยู่ผ่านอยู่เดี๋ยวสิห่ออีกให้เบิ่ง
เอากล้วยตอกตอกนะคะเขาบอกเอากล้วยตอกตอกนะคะ
จ้า เออ
ยัดลงไป
ยัดลงไปนะแล้วก็จับหัวมันก่อนนะคะ
นี่บ่ใส่กล้วย
เออ อันนี้ว่าใส่กล้วยยาบอก
กล้วยมัน กล้วยมันยาววะ
ก็พับมันไปอย่างนี้ นะคะก็ตอกตอกนะคะ ย่าบอกไม่เห็นจะต้องตอกเติร์กับเขาเลยเนาะ
อืม
ผู้ใดกำได้ก็กำให้มันแน่นๆแล้วก็
เอาลงบ่
ข้าวต้มเนี่ยต้องกำให้แน่นๆมันต้องหอมต้องแน่น ต้องบ่เปด
มาดูของน้าต่ายนะคะ
นี่ ของพี่นัทนะคะ
ผ่านไหมคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ
ต้องให้มันแน่น
นี่ค่ะ ผ่านไหมคะเนาะ นะคะผ่านไม่ผ่านเราก็ใส่แล้วค่ะเนาะ โอเคค่ะนะ
ต้องทำให้มันแน่นมันจะได้เต็ม
นี่นะคะ มีทั้งอ้วนมีทั้งผอมนะคะใครโชคดีก็ได้ห่อใหญ่หน่อยนะคะ
อืม
ใครโชคร้ายก็ได้ห่อเล็กใช่ไหมอะ
นี่ ผ่านไหม
จ้าโอ้สวยสวยค่ะ
ย่าพาขำย่าพาขำ
ผ่านไหมผ่านไหมนี่
ผ่านจ้าผ่านผ่านผ่าน
นี่ผ่านไหม
ผ่านค่ะ น้าต่ายผ่านแต่ย่านี่แหละหลายห่อแล้วก็ยังบ่ผ่าน
ตอนนี้ เราอยู่ในช่วงอะไรประกวด
ประกวดทำ ย่าได้ที่โล่
นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะห่อ
ของย่าชีได้ที่โล่จ้ะ
ว่า
ของย่าชีนี่ถ้าเข้าแข่งก็ที่โล่
ที่โลนะคะ
นี่
ค่ะที่โล่
นะ ไม่เป็นไรหรอกย่าเราก็
จ้ะ
คักๆกันไปเนาะนี่นะมีทั้ง
ค่ะ เดี๋ยวก็แกะ
จ้า
อ้วนมีทั้งผอม
กินเดี๋ยวก็แกะกินใช่ไหมพี่นัท
ใช่แล้วก็แก่กิน
ใช่ค่ะ
จ้า
นะคะ
สุกแล้วแต่ปากใครปากมันเนาะ
กัด จบ
ค่ะ
ใช่ไหมย่าหนูพูดถูกไหม
ใช่ใช่
ค่ะแต่
เนาะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ แต่จะทำคลิป